จำหน่าย
เกม
สองฟรี
ดวงเล็ก
จ่าเจต
เจ้า
เซลล์กับ
ไม่ครับ
ก็เดินขยับเข้าหาศรนารายณ์
ให้กับ เกมไหนครับ
พยายามจะเบียดว่าแต่ก็ยังตีไม่ได้
ฝ่ายแดงคือเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้า ฝ่ายน้ำเงินคือศรนารายณ์ นายกป๊อดกบินทร์บุรี คู่นี้เป็นรองคู่เอกของศึกมวยมันวันศุกร์ครับ น่าจะเป็นศุกร์สุดท้ายของเดือนเมษายนครับเดือนปีใหม่ไทยเพื่อนๆก็ยังอยู่กับผมเช่นเคยครับวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับครอบครัวของคนที่รักมวยชอบมวยนะถ้ารักมวยก็คือพรรคพวกเดียวกันครับยินดีต้อนรับพี่ๆยินดีต้อนรับน้องๆครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ด้วยแล้วก็สมาชิกเก่าก็ขอบคุณมากๆยังคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับคอยเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายพูดคุยเล่นๆกันประจำนะครับ ดูมวยไทยใจเป็นกลางครับ <laughs> พูดนี้ก็เขินตัวเองนะบางทีผมก็เชียร์นะครับ อ่าเชียร์เชียร์นักมวยบางทีผมก็เชียร์นะออกหน้าออกตาเหมือนกันอ่า เอาละครับ ดูยังไงครับ นี่ครับ ล้มลงไปครับเด็ดดวงเล็ก มาดูเกมของศรนารายณ์บ้างเด็ดดวงเล็กนี่ถอยตั้งรับศรนารายณ์พยายามหาจังหวะชิงทำก่อนเตะขวาไปหนึ่งทีเด็ดดวงเล็กพยายามจะสาดแข้งตามมา ถ้าเพื่อนสังเกตครับคนใส่เสื้อสีส้มๆนะครับนั่นคือเฮียตีครับ เป็นคนกุมบังเหยียนของเจ้าเด็ดดวงเล็ก ทีมงานทำกันเป็นทีมแล้วครับเพราะว่าก็มาสู้กันทั้งบนเวทีแล้วก็สู้กันทั้งบนล็อกครับ คอยดันราคาสู้ให้กันสร้างความน่าเชื่อถือของตัวนักมวยครับ ถือว่ามีส่วนครับผมบอกเลยมีส่วนจริงๆนะครับมีส่วนมีส่วนอาวุธนี่ประมาณสัก อาวุธ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ราคานี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับถือว่าเป็นตัวช่วยนะครับในการสร้างความน่าเชื่อถือของนักมวยอ่าสร้างความเชื่อมั่นครับถ้าตัวเงินเยอะก็แสดงว่าเชื่อมั่นแบบแรงกล้าครับ หรือว่าล้อมกินอันนี้ไม่รู้นะครับแซวครับแซวเล่นแซวเล่นนะครับ <laughs> ดูกันครับนี่เป็นเกมยกที่สามเด็ดดวงเล็กสัดแข้งซ้าย ศรนารายณ์เตะขวาไปเด็กต่อยหมัดแล้วก็เตะขวาตีครับโอ้ยศรนารายณ์เตะขวาคืนหนักๆเหมือนกัน ตามเข้าไปตามเข้าไปตี หมดยกสามตามกันต่อครับพี่น้องครับ ยกที่สี่ครับเพื่อนๆครับ เด็ดดวงเล็กเดินเข้าหาศรนารายณ์ถอยตั้งรับ เตะไม่โดน ศรนารายณ์ชิงจังหวะตีเข่าซ้าย เด็ดดวงเล็กก็พยายามหาจังหวะไล่แขน พยายามจะใช้พละกำลังแล้วครับเดี๋ยวไปดูเกมวงในของมวยคู่นี้กันเพื่อนๆ โอ้ย นี่ครับเข้าไปศอกไป สาดแข้งขวาไปศรนารายณ์เด็ดดวงเล็กเองก็เดินไปเดินขยับไปใกล้ขยับไปใกล้โอ้ยศรนารายณ์นี่มีแข้งขวาครับ เด็ดดวงเล็กนี่พยายามจะเดินทำแล้วมาดูว่าจะเดินทำได้มากน้อยแค่ไหน เตะไปเตะคืน เตะมา ไม่โดนครับศรนารายณ์ดึงหลบสวยหาจังหวะจะแทงเข่านั่นไงแทงไปแล้วหนึ่งทีศรนารายณ์ เอาแล้วเด็ดดวงเล็กยังไงเออยังไงดีไอ้หนุ่มไม่โดนด้าอะไรคืนเหมือนกัน ต่อยหมัดไปครับศรนารายณ์ตีเข่า ตีไป ตีไป ตีอีกตีอีกนี่ไงครับ โอ้ย บรรยากาศดีนะครับศรนารายณ์ ทีมงานแดงก็เฉยๆชิวๆครับ ชิงจังหวะกันไปเรื่อยเพื่อนๆว่าไงก็ว่างั้นครับลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยครับ ที่ดูกันอยู่ครับเป็นอย่างไรบ้าง รักใครชอบใครครับดูใครได้เปรียบครับดูมาถึงตรงนี้
ว่าวงในก็ยังใกล้เคียงกับที่หนึ่ง
แดงก็คือเด็ดดวงเล็ก อะไรครับ เอาครับเข้าตรงเตะตรงหาประตูไปอีกครับแข้งมา ไล่ล็อกไล่แขนเสียบไปเด็ดดวงเอาสองอะไรไล่มาเด้งไปเด้งมา ล็อกคอไปเลยนะครับเด็ดดวงเล็ก โอ้นี่ครับปลายยกสี่ ยกไปแดงนะครับ
ถือว่าสอนอะไรก็อาวุธก็เยอะ ไม่ถอยไม่ถอยขยันนะครับ ตีเต็มตลอด
ยกแล้วนะครับนี่นะครับล็อกคอไปทีนึงครับเตะของทุบถูกเลยไปดูทุบไปด้วยเอาละหมดยกสี่
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับแดงร้อยละบาทนะครับแดงต่อร้อยละบาทเพื่อนๆครับนี่แหละครับราคาออกตัวครับ ใครเข้าไปแล้วก็ออกตัวสบายๆครับแอด เอ็กซ์ สองแปดห้าครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับ เปิดครบห้ายกครับนี่ครับแพงๆสองร้อยบาทเดียวก็เปิดนะครับสองร้อยบาทเดียวก็เปิดครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากจะออกตัวอยากจะขยับขยายก็แอด เอ็กซ์ สองแปดห้าครับ
ทันหรือเปล่าเด็ดดวงเล็กที่ดูจะ
อาชีพน้ำเงินสองแสนครับ
ทุกทีมวยคอยทำไว้จังหวะไว้ มาดูนะครับว่าจะเร่งได้หรือเปล่านะครับสองแสนบาทอัดฉีดรออยู่ครับ
นี่ครับ นักนักแรงแล้วครับฝ่ายเงินศรนารายณ์ เสียโมไปครับ นะครับส่วนไปที่แอนนอลิกให้หนึ่งหมื่นบาท เจ เจ วาย แฟมิลี่หรือคุณจิ้นเจเจอีกหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ตอนนี้ครับครึ่งคนแล้วครับฝ่ายน้ำเงินศรนารายณ์ เด็ดดวงเล็ก นักมวยหน้าตาเด็กๆทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าน่ารักว่างั้นเถอะแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งต่อยแล้วไม่อ้อแอ้อ้อแอก็สบายว่างั้นเถอะเรียนการต่อเนื่องตลอดนะครับโค้ชก็ดีก็ดู ก็เรื่องเข้าไปจากโค้ชอภิสิทธิ์ก็ดีเสร็จแล้ว ดู ดูว่าเออจุดเปราะจุดดีแก้ไขอย่างไรอะไรพวกนี้นะฉะนั้นแฟนมวยก็สบายใจได้เลยว่าลูกอย่างนี้นะครับ เป็นของสะอาดนะไม่ต้องไปห่วงเลยทีเดียว
แต่ว่าเน้นคุณภาพนะครับนอกจากมวยนักมวยแล้วค่ายมวยด้วย มวยด้วยหัวใจกันจริงๆนะครับ ดูตอนนี้
ผู้เดียวครับ แล้วก็ไปที่แดงนะครับก็คือเด็กดวงเล็กนะครับที่เด็ดเก้าเก้าชนะชนะศรนารายณ์นะครับพยายาม นี่นะครับผู้ชนะ